โปรโมชั่นสุดระทึก Youpikker 999 หรือ Youpikker 499 เหมือนกันหรือไม่ และสร้างรายได้หลักแสนได้เช่นกันหรือเปล่า วันมาดูกัน สวัสดีครับ ก็พบกันอีกแล้วนะครับ ผมตุ๊กพิรมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะครับ เข้าสู่ช่องตุ๊กสอนออนไลน์มืออาชีพนะครับ ก็ช่วงนี้เนี่ยนะครับจะอยู่ในช่วงของโปรโมชั่น ของ Youpikker แล้วกันนะครับ มันยิ่งว้าวเข้าไปใหญ่นะครับ วันนี้เนี่ยนะครับ ท่านที่ยังไม่เคยโหลดแอปพลิเคชัน Youpik คุณยังไม่เคย สมัครหรือลงทะเบียนผ่านลิงก์ของใคร วันนี้คุณจะได้รับคูปองนะครับ 50 บาท เพื่อนๆสามารถคลิกใต้ลิงก์วิดีโอนี้ได้เลย ผมเอามาลงไว้แล้วนะครับ วิธีการรอรับก็คือ คลิกที่ลิงก์นะครับ แล้วรอประมาณไม่กี่วิครับ จะขึ้น pop-up มาแบบนี้ เสร็จแล้วให้เพื่อนๆลงทะเบียนด้วยเบอร์โทรศัพท์ ผมแนะนำให้ใช้เบอร์โทรศัพท์นะครับ เพราะว่าเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลืมรหัส หรือว่าอะไรต่างๆ เนี่ย จะได้ใช้เบอร์โทรศัพท์ของคุณเนี่ยได้ ไม่แนะนำให้ใช้ Facebook ไม่แนะนำเลยนะครับ จริงๆแล้วไม่แนะนำเพราะว่าเวลา Facebook ถ้าเกิดคุณโดน Facebook ปิดถาวรหรือบล็อกถาวรเนี่ย คุณจะทำอะไรกับ Youpik ไม่ได้เลย แล้วถ้าวันนั้นคุณเป็น Ultimate แล้วเนี่ย แล้วคุณโดนปิดกั้นหรือโดนบล็อก Facebook คุณเข้าใช้งาน Youpik ไม่ได้นะครับ ต้องบอกแบบนี้ โอเค อันนี้คือวิธีการเข้ามารับนะครับ คูปอง 50 บาท ทีนี้คูปอง 50 บาทเนี่ย มันเอาไปทำอะไร Youpik เนี่ยนะครับเขามีโปรโมชั่น 4โปรโมชั่นอะไรครับ 999 โปรโมชั่น 999 ครับ โปรโมชั่นนี้ นะเปิดให้ดูกันแบบนี้ เอาแบบง่ายๆแบบ dark ๆเลยครับ โปรโมชั่นแบบ 999 3-10 พฤศจิกานะครับ 63 เท่านั้น คุณไม่ต้องจ่ายแล้วนะครับ 499 บาท หรือ 99 บาท หรือ 999 บาท คุณจ่ายแค่ 99 บาท คุณจ่ายแค่ 99 บาท อันนี้ 99 บาทเนี่ยนะครับ อ่ะ มาดูรูปนี้กันต่อ 99 บาทเนี่ย เฉพาะนะครับ 99 บาทเนี่ย เฉพาะ คนที่เคยนะครับ เคย ลงทะเบียนแล้ว คนที่เคยลงทะเบียนแล้วนะครับ คนที่เคยลงทะเบียนแล้วเนี่ย คุณเข้ามาอัปเกรดนะครับ 99 บาทได้เลย 99 บาทได้เลยนะครับ หลังจากคุณอัปเกรดแล้วเนี่ย คุณสามารถแชร์หรือกระจายลิงก์ ออกไปให้กับเพื่อนคุณได้เลย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูในแอป ให้ติดตามดูให้จบนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือ มันว้าวไปกว่านั้นอีกคือ คุณเห็นคูปอง 50 บาทไหมครับ คุณเห็นคูปอง50 บาทไหม คนที่ไม่เคยโหลดแอปพลิเคชันหรือไม่เคยลงทะเบียนเลยคุณได้รับคูปอง50 บาท คุณเอาไปเป็นส่วนลดซื้อชุดอัปเกรด999ได้เพียง เท่าไหร่ครับ49 บาท แม่งบ้าไปแล้วบอกตรงว่าแม่งบ้าไปแล้ว แม่งบ้าไปแล้ว คุณสมัครเป็น Youpikker เพื่อทดลองใช้แอปพลิเคชันเนี่ยแค่49 บาทผมถามจริง49 บาทหรือ99 บาทเนี่ย บางอย่างเนี่ยใช้ซื้อไม่ได้นะครับในปัจจุบันข้าวจานหนึ่งยังซื้อไม่ได้เลย ถูกไหมครับ แต่คุณสามารถ ใช้เงิน49 บาทเนี่ยสร้างธุรกิจออนไลน์ขายของออนไลน์ ที่อยู่ภายใต้ Lazada เนี่ยภายใต้ Lazada เนี่ยที่มีสินค้าให้คุณขายเนี่ยกว่า1ล้านรายการเนี่ยได้ด้วยเงินเพียงแค่49 บาทถามจริงๆ49 บาททำไมคิดเยอะ99 บาททำไมคิดเยอะ เวลาเอาเงินไปใช้สิ่งฟุ่มเฟือยมากมาย คุณทำไมตัดสินใจได้เร็วกว่าเลือกที่จะลงทุนเป็นเจ้าของธุรกิจ100 ล้านพันล้าน แค่เงิน99 บาทหรือ49 บาทอันนี้ฝากให้คิดนะครับใครจะดราม่าอะไรก็แล้วแต่ผมไม่รู้แต่ผมมองว่าเนี่ยมันคือโอกาสของคนที่อยากมีรายได้และคนที่อยากสร้างรายได้จริงๆถ้าวันนี้มาดูวิดีโอนี้แล้วคุณไม่สมัคร คุณก็รอสมัครครับ499 บาทหรือ999 บาทเมื่อมันหมดโปรนั้นไปแล้วแล้วคุณคิดได้หรือคุณตกงานคุณโดนไล่ออกคุณ จบชีวิตไปกับโควิด -19 แล้ว คุณหันมาอีกทีนึงมันจบไปแล้วครับวันนี้คุณยังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นแต่คุณควรจะคว้าโอกาสสมัครเอาไว้ก่อนครับคุณจะสมัครกับใครไปแล้วอันนี้ผมไม่รู้นะใครเข้ามาดูวิดีโอนี้แล้ว สมัครกับใครไปแล้วผมไม่รู้แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะสมัครใหม่แล้วมาอยู่ทีมงานเดียวกันให้ผมช่วยสอน ก็แค่ สมัคร ผ่านเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใหม่หรืออะไรใหม่ต่างๆจริงๆเขาก็ไม่แนะนำกันหรอกแต่ผมมองว่ามีคนเยอะแยะมากมายที่ทักเข้ามาหาผมและให้ผมสอนโดยที่เขาไม่ได้อยู่ทีมงานเดียวกันกับผมแล้วเขาเองก็ไม่รู้ว่าใครคือ คนที่สอนงานคุณบางคนที่ปรึกษาเลิกทำไปแล้วคนที่แนะนำเลิกทำไปแล้วเคว้งคว้างล่องลอยเนี่ยครับมันคือโอกาสที่คุณจะเปลี่ยน นะครับเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นลองดูครับ คุณจะต้อง กล้าที่จะเปลี่ยนมัน อ่ะ มาดูต่อทีนี้ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณเลือกนะครับที่จะสมัครและอัปเกรดแล้วเนี่ย ทำอะไรได้อีก วันนี้พอคุณสมัครและอัปเกรดคุณสามารถที่จะนะครับ กระจายลิงก์ได้เลย นะครับเวลาที่เรา ได้รับลิงก์แล้วคลิกลิงก์เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมครับก็ลงทะเบียนผ่านเบอร์โทรศัพท์นี่ผมอยู่ในมือถือนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะเข้าไปแชร์ลิงก์ได้แล้วหรือว่าถ้าเกิดว่าใครเข้าไม่ถูกหรือเข้าไม่เป็นเนี่ยนะครับตรงนี้เขาจะมีคำว่า go to app แล้วก็คลิกเข้าไปที่ go to app ได้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ยังไม่โหลดแอปนะครับก็ให้โหลดแอปตรงนี้ หรือว่าลงทะเบียน เพื่อ รับลิงก์ตรงนี้เลยโอเคไหมนะครับโอเคไหมเสร็จแล้วไปไหนต่อนะครับอ่ะเราคลิกไปที่แอป go to app นะครับแล้วก็คลิกเปิดนะ เห็นไหมครับมันจะเข้ามาหน้านี้เห็นไหมคุณก็สามารถซื้อสินค้าและลงทะเบียนได้เลยอันนี้คือผมลงทะเบียนแล้วเรียบร้อย ผมจะให้เพื่อนๆดูว่าหลังจากที่เราอัปเกรดอันนี้คือผมอัปเกรด99 บาทเพราะว่า ID นี้เนี่ยนะครับ ยังไม่เคยเลยเห็นไหมพออัปเกรดเนี่ย99 บาทนี่คือผมอัปเกรดแล้วนะ99 บาท เราจะได้รับลิงก์เลยครับทันทีเห็นไหมเนี่ยครับรหัสคุณจะได้รับรหัสเลยทันที นะครับแล้ว คุณสามารถแชร์ลิงก์ได้เลยทันทีนี่ครับ Youpikker จิ้มเข้าไปครับ นี่ครับเห็นไหมเนี่ยกดแชร์ลิงก์ได้เลยเห็นไหมครับเขาให้สิทธิ์คุณเป็น Youpikker เลยทดลองเลยเห็นไหมครับคุณเข้าไปแชร์เลยครับ เนี่ยคุณจะแชร์อะไรล่ะนะครับคุณเข้าไปแชร์เลยกดแชร์ตรงนี้นะผมกดผิดเมื่อกี้โทษทีกดแชร์ เนี่ยนะครับคุณแชร์ลิงก์ไปได้เลยเนี่ยจะแชร์ไปที่ไหนล่ะแชร์ไปได้เลยครับเห็นไหมแล้วเขาก็จะมีเงื่อนไขต่อนะครับเนี่ยอัปเดตข้อมูล Facebook Message กับมันเนี่ยอันนี้ก็คือก็เขาให้เราทำการติดต่อหรือแชร์หรืออะไรออกไปให้กับเพื่อนๆของเราหรือคนรู้จักของเราให้เข้ามาซื้อสินค้านั่นเอง แค่นี้เราก็สามารถทำงาน ได้แล้วสร้างเงินได้แล้วอ่ะเราลองมาดูซิว่าหน้าแรกเนี่ยของแอปเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับเราได้รับค่าคอมมิชชั่นได้เช่นกันเราแชร์ลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนๆกดได้ด้วยนะลองดูครับ999เห็นไหมครับนี่เราแชร์ลิงก์ได้นี่ครับลิงก์อ่ะเข้ามากดที่ตรงนี้ก็ได้อ่ะกดเข้าไปนะครับแล้วเราแชร์ลิงก์ไป นี่เห็นไหม เห็นไหมครับเราแชร์ลิงก์ให้เพื่อนมาสมัครได้ทีนี้พอเราแชร์ลิงก์มาให้เพื่อนสมัครได้มันจะมีว้าวขนาดนี้ครับเห็นไหมโปรโมชั่นวันละ 1,100 บาท คลิกเข้าไปครับ โปรโมชั่นนี้เนี่ยนะครับ อ่านให้ดีนะครับสำหรับ คนที่เข้ามานะครับใน 1 วันคุณชวนเพื่อนมาสมัครเป็น Youpikker เนี่ยโดยพื้นฐานเนี่ยนะครับ999เนี่ยคุณก็เชิญเพื่อนมาสมัครเป็น Youpikker ได้คุณจะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับ40 บาทก่อนเลย40 บาทต่อ1คนนะครับถ้า5คนก็200ถ้าเกินนั้นได้ไหมเกินนั้นได้แต่เงื่อนไขของโปรโมชั่นนี้คุณจะได้รับแค่5คนถามว่า คุณมีร้อยมีพันคุณก็สมัครไปเลยครับเพราะว่ามันถูกไงแค่มันถูกไงมันแค่499หรือ999อ่ะแม่งโคตรถูกอ่ะบอกตรงๆไม่รู้จะพูดยังไงให้คนตื่นเต้น กับสิ่งที่ผมเห็นว่ามันคือโอกาส โอเคไหมครับ อันนี้ก็คือโปรโมชั่นที่คุณจะได้เพิ่มมา เห็นไหมครับ เมื่อคุณแชร์ชวนเพื่อน Youpik นะครับ 999 ได้ 5 คนต่อวันนะครับ ตั้งแต่วันที่3ถึง10นะครับ รับรางวัลนะครับ ก็คือเนี่ยเห็นไหมตามนี้เลย แล้วคุณก็อ่านเงื่อนไขของเขาเห็นไหมครับ คุณเป็น basic แต่คุณก็จะได้แค่ basic นะครับ คุณจะมาเป็น super หรือเป็น ultimate เนี่ยไม่ได้ แต่ข้อดีก็คือคุณสามารถสร้างคนนะครับ ให้มาเป็นซูเปอร์ให้ตัวคุณเองเป็นซูเปอร์ได้ เดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโออีกหนึ่งตัวขึ้นมาว่าทำยังไงให้ตัวคุณเองเป็น super Youpikker ในโปรโมชั่น 999 หรือ 499 ห้ามพลาดนะครับ ติดตามวันนี้ผมจะทำวิดีโอเกี่ยวกับตรงนี้กระชากยาวๆๆเลย ทุกคนสามารถเข้ามาดูวิดีโอนี้ได้หมดนะ ไม่ว่าจะอยู่ทีมผมไม่อยู่ทีมผมนะครับ ท่านใดที่อยากอยู่ทีมเดียวกันก็มาสมัครด้วยกันครับ มาสร้างประวัติศาสตร์ด้วยกัน นะครับ เพราะว่าเวลาผมสอนผมสอนจริงนะ ผมไม่ได้สอนขี้ๆไก่ๆต้องบอกแบบนั้นนะครับ แล้วก็อ่านเงื่อนไขตามนี้ให้ดี เอาประมาณนี้นะครับ ผมขอไม่อ่านเงื่อนไขให้ หลังจากนั้นข้อสำคัญข้อสุดท้ายก็คือ เมื่อเราอัปเกรดเป็น Youpikker แล้วเนี่ย อย่างที่บอกครับ มันเป็นชุดทดลอง มันเป็นชุดทดลอง เราจะต้องวันที่ 11 12 เนี่ย เราจะต้องแชร์สินค้าหรือว่าซื้อสินค้าเนี่ยนะครับ ให้ได้คอมมิชชั่น เห็นไหมครับ 11 บาท 11 บาททำยังไงอ่ะออกมาหน้าแอปเลย เรามาดูเลยครับว่าสินค้าเนี่ย 11 บาทเนี่ยนะครับ มีอะไรบ้างที่มันเป็นสินค้า 11 บาท ลองดูนะครับ เราก็เลื่อนลงไป ดูเลยว่าสินค้าตัวไหนบ้างที่มันมีคอมมิชชั่น 11 บาท ดูยังไงคอมมิชชั่น 11 บาทนี่ครับ รับเงินเนี่ยครับ พอเราอัปเกรดเห็นไหมพอนี่คือเราอัปเกรดแค่ 99 บาท แต่เราแชร์สินค้าไป เรารับได้เรารับคอมมิชชั่นได้แล้วไหมครับมีคนซื้อ ตู้ ซักเครื่องซักผ้าเครื่องซักผ้า เครื่องนี้เนี่ยเราแชร์ไปมีเพื่อนซื้อเนี่ย เราสมัครแค่ 99 หรือว่า 499 แต่เราได้รับคอมมิชชั่นมาแล้วครับ 122 บาท ได้เงินได้คุ้มเนี่ยคุ้มแล้วครับ ได้เงินคืนแล้วครับ ได้เงินคืนแล้ว เนี่ย เห็นไหมครับ ทีนี้เราก็ต้องมานั่งดูแล้วว่าเอ้ยสินค้าตัวไหน ซึ่งเดี๋ยวผมจะหาเอาไว้ให้ครับ ให้กับเพื่อนๆ เนี่ยคอมมิชชั่น 4,000 กว่าบาทเนี่ย สุดติ่งกระดิ่งเป็ดนะครับ ขายได้เราได้อยู่แล้วอะอย่างอันนี้ก็ได้ครับเนี่ย สมมติถ้าเราเข้ามาซื้อสินค้ากระเป๋าใบนี้262 บาท หรือเราแชร์สินค้าออกไปมีเพื่อนซื้อ มีเพื่อนหรือคนรู้จักซื้อเนี่ยนะครับ เอาเราได้แล้วครับ เราก็เป็น Youpikker แบบ 100%แล้ว แต่มันจะมี สินค้าที่เป็นคอมมิชชั่นที่แบบ 11 บาท ที่ถูกครับ ถูกกว่านี้ ถูกกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะหาเอาไว้ให้ แล้วก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเอาไปใช้และอัปเกรดกัน โอเคไหมเอาไปใช้และอัปเกรดกัน มีอยู่หลายรายการครับ เพราะว่าผมเลือกเอาไว้ให้แล้วนะครับ เนาะก็ง่ายๆเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ อยากให้เพื่อนๆลองตัดสินใจครับ จะ 499 หรือจะ 999 มันก็คือโอกาสทำเงินหลัก ร้อยหลักพันหลักหมื่นหลักแสนและหลักล้านได้ในอนาคต ถ้าเกิดคุณเอามันไปใช้และลงมือทำมันอย่างจริงจัง นะครับ มาจับมือกันทำเงินและคว้าโอกาสนี้ครับ โอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับสำหรับวิดีโอนี้สำหรับท่านๆที่กำลังมองหาโอกาสที่จะสร้างรายได้ช่วงที่โควิดมาแบบนี้คนตกงานอยู่ หรืออยากหาได้เพิ่มรายได้เสริมช่วงนี้เป็นช่วงที่คุณต้องรีบกระโดดเข้ามาครับ โอเคครับก็ก่อนจากกันไปฝากเพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับวิดีโอนี้ด้วย นะครับฝากแชร์ท่านใดที่ไม่สนใจจริงๆก็ฝากแชร์ให้เพื่อนๆครับเพราะว่าเขาจะได้มองหาโอกาสอย่ามัวแต่กลัวเพราะความกลัวไม่ได้ทำให้เรามีรายได้เพิ่มขึ้นครับการลงมือทำเท่านั้นจะทำให้เรามีเงิน มากพอครับสวัสดีครับ